การใช้ขมิ้นชันรักษาแผลและการอักเสบในทางเดินอาหาร ก่อนอื่นเรามาดูขมิ้นชันก่อนนะคะ ขมิ้นชันเนี่ยเป็นพืชที่อยู่ในวงเดียวกับขิงที่เรียกว่าวงซิงจิเบอราซีนะคะ ตัวขมิ้นมีสารเคอร์คิวมินอยด์นะคะ ซึ่งเคอร์คิวมินอยด์เนี่ยเป็นชื่อของกลุ่มสาร ประกอบด้วยตัวเคอร์คิวมินเป็นหลักนะคะ แล้วก็มีอนุพันธ์ของมันอีก2ตัวที่เรียกว่าดีเมทอกซีเคอร์คิวมินและบิสดีเมทอกซีเคอร์คิวมิน ทั้ง3ตัวเนี่ยสามารถออกฤทธิ์ได้นะคะ โดยที่เคอร์คิวมินเนี่ยเป็นตัวที่มีความแรงสูงสุด ในมาตรฐานการ ใช้ยาในประเทศไทยนะคะ กำหนดให้ว่าถ้าเป็นขมิ้นชันแห้งที่จะมาใช้ทางยาเนี่ยจะต้องมีสารเคอร์คิวมินอยด์ในปริมาณที่ไม่น้อยกว่า 5% นะคะ โดยทั่วๆไปก็จะใช้ประมาณ 8-10% นะคะ อยู่ระหว่างนั้น แล้วก็ต้องมีน้ำมันหอมระเหยไม่น้อยกว่า 6% ดังนั้นขมิ้นชันที่จะใช้ในทางยาเนี่ยจะ ต้องควบคุมมาตรฐานให้เป็นไปตามนี้ค่ะ ขมิ้นชันเนี่ยสามารถรักษาแผล แล้วก็ลดอาการอักเสบ เนื่องจากว่ามันมีฤทธิ์ลดการอักเสบที่มีความแรงค่อนข้างสูงนะคะ แล้วตัวมันเองเนี่ยสามารถป้องกันการเกิดแผล และในขณะเดียวกัน สารกลุ่มเคอร์คิวมินอยด์เนี่ยกระตุ้นทำให้มีการสร้างเนื้อเยื่อ แล้วทำให้แผลเนี่ยหายได้เร็วขึ้นนะคะ ถือว่าสามารถจะรักษาแผลได้ ดังนั้นจึงมีคนนำมาวิจัย ในมนุษย์นะคะ หลายๆงานวิจัยทีเดียวที่บอกว่าสามารถที่จะ ป้องกันและรักษาแผลในกระเพาะอาหารหรือในทางเดินอาหารได้ ทั้งในรูปของขมิ้นชันผงหรือรูปของตัว เคอร์คิวมินเองนะคะ นอกจากนี้มันมีฤทธิ์ต้านออกซิเดชันที่ดีอีกด้วยค่ะ ในเรื่องของโรคกระเพาะอาหารที่จะนำมาใช้นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ก่อนว่าอาการส่วนใหญ่มันเป็นอย่างไรนะคะ ปกติเนี่ยอาการ ที่เกิดแผลหรือว่าไม่มีแผลก็ตามแต่เป็นการอักเสบในทางเดินอาหารหรือที่เราเรียกว่าโรคกระเพาะอาหารอักเสบนะคะ ก็มักจะมีอาการปวดท้องหรือปวดจุกแน่นท้องบริเวณลิ้นปี่นะคะ บริเวณใต้ลิ้นปี่ หรือบางครั้งเนี่ยมีอาการคล้ายๆกับหิวค่ะ ทั้งๆที่ไม่ใช่เวลาอาหารนะคะ แต่พอกินจริงๆแล้วกินได้ไม่เยอะ เพราะว่ามันมีลมมีแก๊สเยอะอยู่ข้างใน บางคนกินอาหารแล้วเนี่ยอาการก็จะหายไปนะคะ แต่บางคนกินแล้วปวดมากขึ้นค่ะ เวลาที่เป็นเนี่ยมักจะเป็นเวลาที่ท้องว่างหรือเป็นเวลาที่หิวหรือบางครั้งก็จะปวดกลางดึกนะคะในกรณีที่เราไม่แน่ใจว่าอาการของเราใช่หรือไม่ใช่ หรือว่าเป็นอาการที่เป็นมาแล้วอยู่นานรักษามานานแล้วไม่หายอันนี้ให้ไปปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะเพื่อตรวจวินิจฉัยให้ถูกต้อง เพื่อจะได้รับยาที่ถูกต้องตรงกับโรคก่อนนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเรามั่นใจแล้วว่าเป็นอาการเหล่านี้ซึ่ง ได้รับการตรวจวินิจฉัยแล้วแล้วเราอยากใช้ยาซึ่งเป็นพวกกลุ่มยาขมิ้นเนี่ย ก็จะต้องมี ลักษณะของการใช้นะคะ ก็คือว่า ใช้ให้ถูกต้องและก็เหมาะสมนะคะโดยขมิ้นชันเนี่ยถ้าจะใช้จริงๆเนี่ยนะคะไม่ควรจะใช้ในรูปแบบของผงที่เราใช้กันอยู่ทั่วๆไปเนื่องจากว่าการใช้แบบผงกลืนเข้าไปแบบแคปซูลก็ตามเนี่ยเมื่อแคปซูลแตกออกพวกผงเนี่ยก็จะไปสัมผัสแผลหรือสัมผัสบริเวณที่ มันมีการอักเสบมากๆนะคะบางครั้งก็จะเกิดอาการระคายเคืองขึ้นได้นะคะ แล้ว ด้วยการไม่ละลายของสารเคอร์คิมินอยด์เนี่ย ทำให้ตัว สารเนี่ยไม่สามารถจะหลุดออกมาหรือไม่ละลายออกมา กับน้ำในทางเดินอาหารหรือในกระเพาะอาหารได้นะคะทำให้เราสูญเสียยาและบางครั้งก็ต้องใช้ยาในขนาดสูง เพราะฉะนั้น เวลาใช้ขมิ้นชันสำหรับรักษาแผลหรือรักษาอาการอักเสบในทางเดินอาหารเนี่ยนะคะก็แนะนำให้ละลายพวกนมนะคะหรือน้ำเต้าหู้นะหรือน้ำกะทิหรืออาจจะเป็นพวกนมอัลมอนด์หรืออะไรก็ตามที่มีไขมันอยู่นะคะ โดยให้อุ่นซะก่อนเนื่องจากว่า อุณหภูมิที่สูงขึ้นมันจะช่วยทำให้การละลายเนี่ยดีขึ้นนะคะโดยขนาดที่ใช้เนี่ยให้ใช้ประมาณ500มิลลิกรัมนะคะ วันละ3ครั้งนะคะให้รับประทานก่อนอาหารค่ะ ทีนี้เนื่องจากว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะละลายยังไงก็เลยต้องมาลองให้ดูนะคะว่าละลายยังไงโดยการที่ เราเอานมอุ่นก่อนอันนี้ถือเป็นนมนะคะ นมอุ่นจนกระทั่งอุณหภูมิประมาณ50องศาถึง80องศาให้อยู่ประมาณนี้นะคะไม่ถึงกับเดือด แล้วเราก็จะเอาขมิ้นชันแคปซูลนี้แกะเลยแกะแคปซูลใส่ลงไปโดยแคปซูลนี้จะมีขนาดบรรจุอยู่ประมาณ400ถึง500มิลลิกรัมได้ค่ะไม่ต้อง500มิลลิกรัมทุกครั้งนะคะ คราวนี้ เมื่อใส่ลงไปแล้วเราก็จะสังเกตว่ามันจะเริ่มละลายนะเมื่อเราคนเนี่ยสีเหลืองก็จะละลายออกมานะมันจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิค่ะถ้าอุณหภูมิ นั่นนะคะ อุณหภูมิดีเนี่ยมันก็จะละลายได้ดีและก็เร็วขึ้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าถ้าสมมุติว่า เรา คนไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ สีของนมเนี่ยก็จะเข้มขึ้นเป็นสีเหลืองที่เข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เราก็ต้องดูว่าผงเนี่ยมันกระจายตัวไหม พยายามช่วยให้ผงกระจายตัวให้ดีนะคะ พอหลังจากที่คนแล้วละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตว่าไม่มีผงที่เป็นก้อนเป็นอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ นมจะเป็นสีเหลืองเข้มขึ้น จนกระทั่งไม่เข้มอีกแล้วนะคะ เราก็จะหยุดคน ณ ขณะนี้เนี่ยมันยังมีตัวผงที่ยังเป็นก้อนอยู่นะคะ มันก็ต้องขยี้แล้วก็พยายามให้มันกระจายตัวมากขึ้นนะคะ เนื่องจากมันเป็นไขมันในตัวขมิ้นเยอะค่ะ พอเวลาใส่เข้าไปเนี่ยบางครั้งมันก็ยังจับตัวเป็นก้อน หรือถ้าเป็นขมิ้นที่เราเก็บเอาไว้นานๆ มันก็จะมีลักษณะของการ เป็นก้อนได้เช่นเดียวกันนะคะ หลังจากที่เราคนละลายแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็หยุดคนนะคะ แล้วเราทิ้งไว้ให้ตะกอนสังเกตว่าตะกอนเนี่ยอยู่ข้างล่างนะคะ ตอนที่ดื่มเนี่ยไม่ต้องเอาตะกอนขึ้นมานะคะ พยายามรินเฉพาะด้านบนเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องกรองนะคะ รินเฉพาะด้านบนเท่านั้น ทีนี้ปกติเนี่ยนมที่เราจะใช้ในการละลายเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะดื่มหมดได้ไปในครั้งนั้นน่ะครั้งเดียวเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นก็กะขนาดให้พอที่พอดื่มหมดภายในครั้งนั้นนะคะ อันนี้เราก็จะยกดื่มได้เลยนะคะ โดยที่ทิ้งตะกอนเอาไว้ข้างล่าง ทีนี้บางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ จะละลายน้ำร้อนดีไหม เพราะว่าเห็นบอกว่าใช้ความร้อนช่วยได้นะคะ จริงๆแล้วไม่แนะนำค่ะ เหตุที่ไม่แนะนำให้ละลายน้ำร้อน เพราะว่าอันนี้เราจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ด้านซ้ายมือเป็นตัวที่ละลายนม จะเห็นว่าสีในการละลายน้ำร้อนกับละลายนมไม่เหมือนกันนะคะ ด้านขวามือเนี่ยเป็นตัวที่ละลาย ด้วยน้ำนะคะ จะเห็นว่าสีออกมาเนี่ยมันมี คล้ายๆกับสีส้มๆลอยๆอยู่นะคะ เพราะว่าเราใช้น้ำร้อนนะคะ ก็จะมีสารเคอร์คิวมินอยด์เนี่ยหลุดออกมาได้เช่นเดียวกัน แต่เมื่อทิ้งเอาไว้เคอร์คิวมินอยด์ก็จะลงตะกอนลงไปตกไปข้างล่าง เพราะมันไม่ได้ละลายน้ำจริงๆ แต่ว่ามันออกมาในช่วงที่น้ำมันยังร้อนอยู่ มันก็หลอมเหลวเป็นของเหลวได้นะคะ สิ่งสำคัญก็คือว่า เหตุที่เราไม่ให้ละลายในน้ำร้อนก็เพราะว่าตัวน้ำร้อนเนี่ยนอกจากเอาสารที่เราต้องการออกมาได้น้อยแล้วเนี่ยมันยังสามารถที่จะละลายสารที่เขาเรียกว่าสารฝาดนะคะ เพราะสารฝาดเนี่ย มันจะ มีผลนะคะ ผลทำให้ท้องผูก ดังนั้นเนี่ยเวลารับประทานแล้วเนี่ย ท้องก็จะผูกมากขึ้นนะคะ แล้วก็ฤทธิ์ในการรักษาก็จะน้อย คราวนี้ก่อนที่จะใช้ยาขมิ้นชันต้องรู้ก่อนว่าใครบ้างที่ไม่สามารถใช้ยาขมิ้นชันได้นะคะ กลุ่มแรกคือสตรีมีครรภ์นะคะ กลุ่มที่2ก็คือเด็กนะ กลุ่มที่3คือคนที่มีปัญหาในถุงน้ำดีไม่ว่าจะเป็นโรคนิ่วหรือว่าท่อน้ำดีอุดตันนะเนื่องจากว่ากลุ่มพวก เคอร์คิวมินอยด์ที่ในขมิ้นเนี่ยมันสามารถกระตุ้นการหลั่งน้ำดีได้ดังนั้นเนี่ยถ้ามีปัญหาพวกนิ่วหรือว่าท่อน้ำดีอุดตันเนี่ยก็จะทำให้มีการกระตุ้นมากขึ้นแล้วก็จะปวดมากขึ้นนะคะแม้กระทั่งผู้ที่ไวต่อยานี้ก็ห้ามใช้นะคะ ขมิ้นชันมีปฏิกิริยาต่อยาหลายชนิดนะคะตั้งแต่สารกันเลือดเป็นลิ่มนะคะสารต้านการจับตัวของเกล็ดเลือด แล้วก็ยังยับยั้งพวกเอนไซม์ที่อยู่ในตับนะคะ อย่างเช่นพวก CYP3A4 หรือ CYP1A2 นะคะอย่างเช่นพวกกลุ่มยาลดไขมันสแตตินซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันในรายละเอียดนะคะ ในการยับยั้งเอนไซม์เนี่ยทำให้ยากลุ่มที่ผ่านการ สลายแบบนี้เนี่ยนะคะมันไม่ถูกสลายตัวโดยตับนะคะดังนั้นระดับของยาเนี่ย สูงขึ้นจนอาจจะเกิดความเป็นพิษได้นะคะ นอกจากนี้เคอร์คิวมินอาจจะกระตุ้นเอนไซม์พวก CYP2A6 ซึ่งอาจจะทำให้มีปัญหาว่ายาถูกสลายเร็วไปนะก็ทำให้ระดับยาต่ำกว่าที่ควรจะเป็นและไม่เกิดฤทธิ์ในการรักษานะคะ ในยาบางชนิดนะคะเคอร์คิวมินก็จะต้านฤทธิ์นะเช่นกลุ่มด็อกโซโลวิซินคลอโรเมทีนนะคะ พวกไซโคลฟอสฟาไมด์พวกยามะเร็งทั้งหลายนะคะรวมถึงแคมโทเทซินนะคะดังนั้นน่ะกลุ่มที่ใช้ยามะเร็งอยู่นะคะก็ควรจะต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะไม่ควรใช้ขมิ้นโดยที่ ไม่ทราบว่ามันจะมีปฏิกิริยาหรือเปล่าเพราะมันจะทำให้ฤทธิ์ของยาเนี่ยลดลงแล้วก็เกิดความเสียหายหรือเกิดความเสี่ยงต่อการรักษานะคะ ในกรณีที่เราใช้ยาติดต่อกันเป็นเวลานานนะคะในพวกขมิ้นเนี่ยต้องใช้ยาติดต่อกันเป็นเวลานานนะคะ แล้วจะต้องผ่าตัดนะให้หยุดยาก่อนผ่าตัดอย่างน้อย1เดือนนะคะให้แจ้งแพทย์ล่วงหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ในกรณีผู้ป่วยล้างไตอย่างที่บอกค่ะ มันมีปัญหากับสารกันเลือดเป็นลิ่มนะคะมันมีปัญหากับยาต้านการจับตัวของเกล็ดเลือดดังนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ มีปัญหาในกลุ่มของผู้ป่วยล้างไตเพราะว่าผู้ป่วยล้างไตต้องใช้ยาพวกนี้อยู่แล้วนะคะ หรือในกรณีที่มียาอื่นๆที่เป็น ยารักษาโรคเรื้อรังที่ใช้กันอยู่เป็นประจำแล้วอยากใช้ขมิ้นแต่ไม่มีกล่าวในนี้นะคะดังนั้นให้ปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนที่จะเริ่มต้นใช้ค่ะ เนื่องจากว่า ยาตัวซิมวาสเตตินเนี่ยเราเจอว่ามีปฏิกิริยาที่ค่อนข้างชัดเจนต่อการกินขมิ้นแม้การกินขมิ้นในระยะเวลาสั้นนะคะ ก็เลยเอามาคุยกันในรายละเอียดนิดหนึ่ง เราพบว่าในการใช้ขมิ้นชันละลายนมนะคะ หรือแม้กระละลายน้ำเต้าหู้ก็ตามเนี่ยนะคะ มันจะมีผลต่อการละลายของสารเคอร์คิวมินอยด์เยอะ แล้วก็ส่งผลให้มีการดูดซึมได้เพิ่มขึ้น ดังนั้นมันก็จะไปทำปฏิกิริยา กับเอนไซม์ตับ แล้วก็ไปยับยั้งเอนไซม์ตับ ในกรณีของคนที่ต้องใช้ซิมวาสเตตินอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยังใช้ต่อเนื่องมานะคะ เราก็พบว่าอาจจะทำให้ระดับของซิมวาสเตตินเนี่ยสูงขึ้นกว่าปกตินะ แล้วก็ทำให้เกิดอาการผิดปกติขึ้นได้จากระดับที่สูงขึ้นผิดปกติ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าจะต้องกินยา2อย่างในเวลาช่วงเวลาเดียวกันเนี่ย ให้สังเกตดูว่ามันมีอาการที่เกิดขึ้น เช่นอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นอาการที่เราพบได้เมื่อกินซิมวาสเตตินในปริมาณที่สูง หรือในกรณีนี้เนี่ยระดับยาซิมวาสเตตินมันสูงขึ้นกว่าปกตินะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้ามีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ซึ่ง สังเกตได้ว่ามันคือสอดคล้องกับการกินซิมวาสเตตินด้วยเนี่ย ให้หยุดการใช้ยาซิมวาสเตตินก่อนนะคะ เนื่องจากว่าการหยุดการใช้ยาซิมวาสเตตินเนี่ย ไม่ได้แปลว่าระดับยาเนี่ย มันจะหายไปนะคะ เพราะความที่ระดับมันสูงนะคะ การหยุดใช้ยาเนี่ย ยามันจะเริ่มลดระดับลง มันยังคงค้างอยู่ในร่างกายประมาณวันถึง2วัน นะคะ ในระหว่างนั้นก็สามารถยังใช้ขมิ้นชันอยู่ได้นะคะ เมื่ออาการหายไปนะคะ อาการปวดเมื่อยหายไป ก็ค่อยกลับมาใช้ยาได้ใหม่นะคะ หรือว่าในกรณีที่หยุดใช้ยาขมิ้นชันไปแล้ว ว่าอาการของทางโรคกระเพาะอาหารหายไปแล้ว ก็กลับมาใช้ยาใหม่ได้ค่ะ นะคะ ถ้ามีปัญหาใดๆก็ตามในการรักษานะคะ ก็ควรจะปรึกษาแพทย์และเภสัชกรก่อนนะคะ ในกรณีที่เราใช้ยาเนี่ยประมาณสัก 5-7 วันแล้ว อาการปวด อาการอะไรของโรคกระเพาะยังไม่หายนะคะ อันนั้นก็ให้ระมัดระวังว่า ยามันอาจจะไม่ได้เหมาะกับตัวนี้แล้วนะคะ ดังนั้นก็ให้กลับไปปรึกษาแพทย์และเภสัชกรใหม่โดยที่หยุดยาแล้วค่ะ ไม่ต้องกินยาขมิ้นชันต่อแล้ว นะคะ ก็ขอให้ ท่านที่รับชมวิดีโอนี้นะคะ ได้สามารถใช้ยาได้อย่างถูกต้องนะคะ ถ้ามีปัญหาก็สามารถ ปรึกษาได้นะคะ สามารถส่งเข้ามาถามได้ค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับฟังค่ะ